ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาพบจะเจอกับผม watraachsiih เหมือนเดิมนะครับนะกับสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 955 นะครับนะ955 แล้วก็เหมือนเดิมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักทายสอบถามราคามานะครับช่องทางการติดต่อก็โทรมาที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปด้วยกันลิงก์ไลน์ผมทิ้งไว้ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิป ก็เหมือนเดิมเข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามานะครับเหมือนเดิมราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่ๆนะดูให้ชอบก่อนพิจารณาเอานะครับนะถูกใจค่อยถามไถ่ราคามาเพราะว่าผมขายไม่ได้การันตีเหมือนเบอร์ใหญ่เขานะครับนะเพราะว่าเราก็ เอาเป็นว่าแบบสายผู้ทอนนะครับซื้อมาขายไปเข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับนะก็ ไม่ได้รับจองนะครับไม่มีเก็บปลายทางขออภัยในความไม่สะดวกแล้วกันนะครับนะก็ขออนุญาตพร้อมโอนแล้วกันนะพี่ๆนะ ก็ ประมาณนี้นะครับนะอ่ะวันนี้เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะวันนี้ขออนุญาตเริ่มกันกับองค์แรกนะครับนะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะส่วนตัวผมดูน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ว่าพระอาจจะมีการ ใช้มาหน่อยนะครับนะก็มีชำรุดหักซ่อมเดิมนะพี่ๆนะองค์นี้คือหักซ่อมเดิมนะครับนะนี่ มีบินชำรุดซ่อมเดิมนะครับนะนี่ นะครับสมเด็จ ก็ไม่รู้ว่าจะตียังไงนะผมก็ตีเข้าวัดระฆังนะพี่ๆนะ เนี่ยพิมพ์เนี่ยเนื้อหาจัดจ้านนะครับนะ ดูนะพี่ๆนะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ดูว่าพี่ๆดูเนื้อหา นะครับแก่น้ำมันตังอิวนะเส้น เขาเรียกว่าเส้นผ่าหวายเส้นซุ้มเนี่ยหัวป้วนนะครับตามสูตรของสมเด็จวัดระฆังเลยนะพี่ๆนะดูฮะ เนื้อหาจะแก่ตังอิวนะครับนะ บาง ไม่แน่ใจนะบางท่านเขาเรียกว่าเนื้อส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าจะแก่น้ำมันจันหอมนะก็จะแก่น้ำมันจันหอมจะมีส่วนผสมของตังอิ้วน้ำมันจันหอมอะไรพวกนี้นะเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะมีส่วนผสมเข้าไปนะครับนะ ในการเป็นมวลสารนะครับนะมีไหม เขาว่ามีน้ำมันจันหอมอะไรด้วยนะครับนะก็เบื้องต้นก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าน้ำมันตังอิ้วนั่นแหละนะพี่ๆนะ แต่ว่าบางท่านเขาว่าพระยุคต้นบางทีท่านก็มีการตำการโขลกกล้วยน้ำว้าเข้าไปด้วยนะพี่ๆนะเขาว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับนะ นี่ฮะเพราะว่าเชื่อว่าพระของท่านนี่สร้างเขาเรียกว่าสร้างไปเรื่อยๆแจกไปเรื่อยๆนะครับนะก็มี หลายวาระนะครับนะแล้วแต่สร้างคือสร้างไปด้วยแจกไปด้วยนะเพราะว่าท่านไม่ได้สร้างพระครั้งคราเดียวนะ เนี่ยครับสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะเห็นไหม ก็มีชำรุดเดิมนะพี่ๆนะนี่ ก็ถือว่ายังสวยนะขอบตัดเนี่ยเห็นไหมครูดรอยครูดรอยเดิมเลยก็คือชำรุดแล้วเนื้อเดิมยังอยู่ครบนะพี่ๆนะ เนี่ยฮะ ดูฮะ นี่ฮะดูฮะ ถือว่า ได้มวลสารชิ้นส่วนเดิมอยู่ครบนะครับนะ อาจจะไม่สมบูรณ์ นะครับนะแต่ว่าก็ ยังชิ้นส่วนเนื้อหายังอยู่ครบนะครับนะนี่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะเอา ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะพี่ๆนะอ่ะโอเคประมาณนี้องค์ต่อมาครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในชุดเบญจภคีนะพี่ๆนะองค์นี้เป็น พระผงสุพรรณนะพี่ๆนะเนี่ยพระผงสุพรรณเนี่ยเขาว่าจะเป็นพระที่ว่าเป็นดินกลองนะพี่ๆนะเนื้อจะนุ่มนี่พี่ๆองค์นี้ดูนะครับนะ นะครับนะพระผงสุพรรณนะพี่ๆนะดูฮะปึ๊กเลยนะครับองค์นี้ นี่ฮะก็จะมี3พิมพ์นะเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าหนุ่มหน้ากลางหน้าแก่นะครับนะน่าจะเป็นพิมพ์นิยมสุดก็น่าจะเป็นหน้าแก่นะครับแต่องค์เนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ หน้าแก่หรือว่าหน้ากลาง หรือว่าหน้าหนุ่มนะครับนะก็ยังแยกไม่ถูกแล้วพี่นะเนี่ยฮะสังเกตดูว่าหูฝั่งนี้จะยาวนะ เนี่ยดูฮะ เป็นหน้าแก่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะดูเนื้อหานะพี่นะเนื้อนี่ปึ๊กเลยนะครับนะเรียกว่าเนื้อหานี่ปึ๊กเลยเขาเรียกว่าดินกลองนะครับนะดังที่มี เขาเรียกว่าแต่งกลอนให้มีคนแต่งกลอนว่า พระผงสุพรรณดินกลองต้องตราตรึงนะครับตอนนี้พี่อาจจะเป็นหน้าแก่นะพี่นะเพราะว่าเขาว่าหน้าแก่ตรงข้างๆตรงเนี้ย จะมีเม็ดผดๆเม็ดเนื้อเกินนะครับนะนี่หน้าอกของท่านนี่ก็จะคล้ายๆหัวช้างนะเสียนช้างพี่เห็นไหมเนี่ยเสียนช้างหน้าผากตรงนี้หน้าผากนี่ก็ตรงจะงอยลงมานะครับนะนี่ ตรงนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยพี่นะพระผงสุพรรณนะพี่นะดูฮะ นี่ฮะดูฮะ เนื้อนี่แห้งๆเลยนะครับนะเขาเรียกว่าดินกลองนะครับนะ นี่ฮะ ดูฮะ นวลดินกรุเดิมๆยังอยู่เลยนะพี่ๆนะ นี่ฮะดูฮะรอยคลู่รอยตัด นี่ ครับ ด้านหลังก็จะเห็นรอยนิ้วมือนะครับนะเดิมๆมีนวลดินโดดกรุเดิมๆนะครับนะ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะพี่ๆนะพระผงสุพรรณ นะครับนะนี่ฮะ หนึ่งในชุดเบญจภคีนะครับนะ นี่เนื้อนี่ปึ๊กเลยนะพี่ๆนะสมบูรณ์นะ โอเคประมาณนี้องค์ต่อมาครับเป็น เขาเรียกว่าพระประภามณฑลรัศมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่ๆนะองค์นี้เป็นชิ้นตะกั่วนะพี่ๆนะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ พระก็อาจจะอยู่ในกระป๋องอะไรใน ถังสังกะสีอะไร แบบบ้านๆนะพี่ๆนะอาจจะมีสนิมเกาะพี่ๆเห็นไหม สนิมในถาดในกระป๋องนะครับนะติดอยู่นะครับนะดูครับพี่ๆดู นะครับเดี๋ยวฮะ สนิมติดเดิมๆเลยนะพี่นะ ประภามณฑล รัศมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่ๆนะ ด้านหลังมีจานนะพี่ๆนะองค์นี้ตะกั่วนี่ปึ๊กเลย ดูฮะ สนิม ดูจานเก่าจานเดิมนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยจานเก่าจานเดิมนะครับนะสนิม นี่ฮะ เนี่ยอาจจะเป็นรอยบล็อกพี่ๆเห็นไหมรอยคลีบแม่พิมพ์นะครับนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกพี่ๆอยู่เรื่อยๆนะว่า พระ บางทีเขาหล่อเป็นแผงนะพี่ๆนะคือ ตะกั่วเนี่ยเขาจะหล่อเป็นแผงเลยบางทียาวๆเงี้ยนะครับพอหล่อเสร็จคือบล็อกไม่พิมพ์เนี่ยเราจะเห็นขอบไม่พิมพ์อย่างเงี้ยนะครับนะคือเขากดหุ่นเทียนแล้วก็มาแปะเป็นรางยาวเลยนะครับ พอเวลาเขาเทนะเทเป็นแผงเดียวยาวเลยนะพอแผงพอหล่อเสร็จอ่ะ ช่างเขาจะมาสับตัดแบ่งเป็นองค์เป็นองค์นะพี่ๆนะเราสังเกตดูได้ว่าเนี่ยเราจะเห็น ตะเข็บแม่พิมพ์ชัดเจนนะครับนะแล้วด้านข้างอ่ะจะมีรอยตัดนะครับนะรอยสิวรอยอะไรเนี่ยตัดสับเห็นไหม ตัดแบ่งองค์พระนะออกจาก แผงออกจากรางนะนี่เห็นไหม นะครับนะนี่ พระก็จะค่อนข้างเขาเรียกว่าบางองค์อ่ะเราจะเห็นชัดเจนนะ เนี่ยอย่างพระวัดไหนที่ว่าส่วนมากเห็นไหมมัน จะไม่ตรงเสมอกันนะพระหล่อเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้จะหนาหน่อยกลางจะรีบๆหน่อยเขาเรียกว่าสอบล่าง บาน ข้างบานขอบนะครับนะหัวท้ายนะครับนะตรงกลางอาจจะสอบนะครับพี่เห็นไหมเนี่ยคือธรรมชาติพระหล่อ บางทีก็อาจจะมีตรงเสมอกันมั่งนะครับนะแต่ว่า ชินตะกั่วส่วนมากจะประมาณนี้นะพี่นะก็อาจจะเสมอกันมั่งนะแต่ถ้าเป็นพิมพ์อื่นนะพี่นะส่วนมากจะประมาณนั้นนะบานนะบางทีจะเว้าตรงกลางเลยนะเห็นชัดเจนเลยนะบางทีนะครับนะองค์นี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะพี่นะ อาจจะผิวแบบ ขลังๆเข้มขลังไปหน่อยนะประมาณนี้แหละนะครับนะอาจจะไม่สวยนะครับนะคือภาพแบบกระป๋องกระป๋องบ้านๆนะเอาโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะ องค์ต่อมาครับเป็น เขาเรียกว่าปิดตาพังประการนะพี่ๆนะองค์นี้ นะปิดตาพังประการองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อนวะหรือเปล่านะครับนะพี่ๆดู เนี่ยดูเนื้อนะพี่ๆนะ ดูเนื้อนะครับนะปิดตาคางเขาหรืออะไรเงี้ยเขาเรียกนะครับนะผมไม่แน่ใจ น่าจะเรียกว่าปิดตาพังประการนะ เนี่ยดูพี่ๆผิวก็ยังพอสวยมากเลยนะพี่ๆนะ เนื้อนวะหรือเนื้อเงินไม่แน่ใจนะพี่ๆนะผมว่านวะหรือเปล่านะออกแดงๆนี่พี่ๆดู ตรงข้างมีรอยแตกแล้วพี่ๆดู แตกนี่แตกธรรมชาติเลยดูบล็อกลั่นบล็อกแตกนะ คือจะเส้นมันจะคมนะ เส้นพวกเนี้ยเวลาพระหล่อพระปั๊มนะพี่นะเวลาบล็อกแตกอ่ะ คือบล็อกปั๊มมันแตกนะพอปั๊มมาเนี่ยจะเป็นรอยเลยนะครับพี่เห็นไหม รอยเนื้อเกินแบบคมๆเลยนะเนี่ยคือบล็อกเริ่มแตกนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนื้อเกินแบบคมๆเลยนะครับนะ ด้านหลังนะพี่ๆนะดูฮะ เนี่ยพี่ๆดูตรงนี้นะใต้ท้องรางหูเนี่ยจะมีเส้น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 คมๆเลยนะ ครับนะดูฮะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหม ใต้รางหูนะครับนะนี่ เส้นเส้นคมๆเลยนะ เนี่ยพี่ๆไหมพยายามเล่นแสงให้พี่ๆเห็นนะ พี่ๆก็ดูเอานะ ผมก็พยายามเล็งเหมือนกันนะแสบตา <laughs> เพราะว่าตาไม่ค่อยจะดีแล้วนะพี่นะเป็นต้อนะครับนะ เพ่งไฟนานก็แสบตานะครับนะนี่ประมาณนี้นะพี่ๆนะนี่ฮะ ปิดตาพังประการนะ ด้านขอบเราจะเห็นว่ามีรอยคล้ายๆรอยตะไบนะเพราะว่าน่าจะเกิดจากการแต่งบล็อกแต่งพิมพ์หรือว่าแต่งหลังปั๊มก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆนะนี่เห็นไหม คมๆเลยนะนี่ พระเหรียญบางรุ่นนะครับนะเขาว่าบางทีเขาแต่งในบล็อกในพิมพ์นะพี่ๆนะ แต่ว่าบางพอกบางพิมพ์บางทีเขาก็แต่งที่หลังก็มีนะครับนะ เนี่ยพี่ๆดู ขอบจะมีรอยแต่ง คมๆนะครับนะ ขอบข้างก็ดูครับมีการตะไบเนี่ยเนื้อผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อมันออกแดงๆแบบน่ะคล้ายๆนวะนะผมไม่แน่ใจว่าองค์เนี้ยเป็นเนื้ออะไร นะพี่ๆนะครับนะนี่ขอบมีการแต่งตะไบนะ นี่ฮะ ปิดตาพังประการเอาโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะ องค์ต่อมาครับเป็น วันทาเสมาหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆนะองค์นี้ก็คือท่านล้อพิมพ์มาจากวันทาเสมาวัดพลับนะพี่ๆนะก็คือเป็นหนึ่งในชุดเป็นเขาเรียกว่าชุดแช่น้ำมนต์เรียกเอาเป็นว่ายุคแรกของท่านนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะพี่ๆนะเป็นพระยุคต้นครับนะเขาเรียกว่าชุดแช่น้ำมนต์1ใน13พิมพ์นะคือชุด ยุคต้นเนี่ยชุดแช่น้ำมนต์เนี่ยจะมี13พิมพ์นะพี่ๆนะก็จะมีหลากหลายพิมพ์แหละนะครับนะแต่ว่าผมอาจจะ บอกกล่าวเอ่ยไม่ครบนะครับจำนวนนะพี่ๆนะก็จะมี พิมพ์สมเด็จปกโพอะไรประมาณนี้นะพี่นะรวมถึงวันทาเสมานะพี่ๆนะนี่องค์นี้ด้วยนะครับนะดูฮะองค์นี้นี่จัดมากพี่ๆดู พระจะมีคราบน้ำมนต์อยู่บางๆนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ถ้าองค์สวยๆนะพี่ๆนะจะมีรอย สเกลเขาเรียกว่ารอยแม่พิมพ์นะครับข้างๆนะครับนะองค์นี้อาจจะ เนี่ยแล้วพี่ๆต้องสังเกตดูนะขอบด้านหลังตรงเนี้ยคือลักษณะมันจะตั้งเลยนะพี่นะเนี่ยเราจะเห็นดูเวลาคล้ายๆแบบเขางัดพิมพ์ออกมาเนี่ยเป็นตั้งเป็นแท่งๆเลยนะพี่นะดูด้านหลังนะเนี่ยพี่ๆดู เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมตั้งเลย ด้านหลังตรงนี้จะตั้งเลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมหามุมอยู่พี่ๆดู เนี่ย เห็นไหม ด้านหลังนี่จะตั้งเลยเนี่ยพี่ๆเห็นไหมตั้งเลยนะครับนะ แล้วเนื้อนี่ปึ๊กเลยพี่ๆตรงนี้เห็นไหมอาจจะใช้โดนสัมผัสหน่อยนะพี่ๆนะเห็นไหม เนื้อนี่ขึ้นปึ๊กขึ้นไตเลยนะครับเหมือนแบบสมเด็จเหมือนกับผุสะผุเผือกอะไรประมาณนั้นเลยพี่ๆดูนี่เนี่ยเนื้อหาดูพี่ๆดูเนี่ยตรงสะโพกเห็นไหม เนื้อนี่ปึ๊กเลยนะครับนะนี่ เห็นไหม นะครับเขาเรียกว่าวันทาเสมาหลวงปู่โต๊ะนะครับนะเขาเรียกว่า1ใน13พิมพ์ชุดแช่น้ำมนต์นะครับนะพระยุคต้นของท่านนะครับนะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยพระเวลาเขาสร้างหรือว่าแช่น้ำมนต์พี่ๆเห็นไหมจะมีรอยลั่นพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าพระอยู่ในน้ำเนี่ย แช่น้ำมนต์อะไรมาในเวลาเนี่ย การระเหยของน้ำเนี่ยทำให้เนื้อพระนี่ ยึดแกร่งตัวพอก็ขึ้นมานะครับนะจากน้ำมนต์พวกเนี้ยน้ำระเหิดเนี่ยจะแตกลาน เขาเรียกว่าแตกคล้ายๆแบบ ดินท้องนานะครับนะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยจะลั่นมีลั่นที่ผิวนะครับนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย คล้ายๆแบบไม่ลั่นเยอะหรอกนะครับแต่ว่าเป็นรอยนะครับนะพี่ๆเห็นไหม เนี่ยฮะ เนี่ยด้านหลังก็จะมีรอยเหนอะพี่ๆเห็นไหมเขากดพิมพ์แล้วก็มีคราบน้ำมนต์คราบแช่น้ำมนต์นะพี่ๆนะเห็นไหมเนี่ยรอยเหนอะคือเขากดพิมพ์อะกดมือนะพี่นะเป็นรอยกระแจะเขาเรียกว่ารอยกระแจะนะครับนะ ผิวกระแจะนะครับนะนี่รอยนิ้วมือ นะครับ เนี่ยวัดพลับเรามันจะไม่ค่อยเห็นลายนิ้วมือผิวก็จะแจะอย่างนี้พี่ๆนะ ตรงนี้จะมีคราบนิ้วมือนะครับนะคือหลวงปู่โตะนะครับนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้าเป็นวัดพลับเนี่ยขอบข้างจะมีตะเข็บนะจะไม่มีแบบขอบบังคับพิมพ์พี่ๆเห็นไหมตรงเนี้ย จะเห็นว่าเป็นรอยแกะพิมพ์ถอดพิมพ์มาเนี่ยเป็นร่องชัดเจนนะครับนะนี่คือหลวงปู่โตะนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยถ้าเป็นวัดพลับเนี่ยจะไม่มีอย่างนี้นะครับนะก็คือจะมนไปเลยนะ เนี่ย นะครับนะวันทาเสมาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะพี่ๆนะอ่ะโอเค องค์ต่อมานะพี่ๆนะนี่ผมก็เช่ามาอย่างนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ฮะเจ้าของเขาเก็บไว้นะเอาขออนุญาต ชิ้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับลูกอมเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่ๆนะเนี่ย ลูกอมเมฆพัดนะครับนะแล้วมีจานด้วยพี่ๆดู เมฆพัดนี่คือเก่าถึงยุคเลยนะครับนะพี่ๆดู นี่ฮะ ขยอดไว้ในกระป๋องนะพี่ๆนะนี่ นะครับ ดูฮะมีคราบ น้ำข้าวอะไรเนี่ยติดนะครับนะนี่ แล้วมีจานนะพี่นะองค์นี้ลูกนี้มีจานด้วยนี่ตรงเนี้ยนี่เห็นพี่เห็นไหม เนี่ยมีรอยจาน ผมอาจจะอ่านจานไม่ออกนะว่าเป็นอักขระอะไรนะ แต่เขามีจานด้วยนะ เนี่ยพี่ๆดู คือลักษณะเนี่ยเนื้อแบบปิดตา เมฆพัดเกจิโอเก่าหลวงพ่อบุญหลวง พ่ออีแล้วก็อะไรอะปิดตาสายราชบุรีน้ำหนักประมาณนั้นแหละพี่ๆนะ ในบรรดาพระเมฆพัดเก่าๆเนี่ยคือเนี่ยเนื้อจะโซนเดียวกันเลยนะพี่ๆนะคือบ่งบอกถึงอายุของเมฆพัดนะ เนี่ยเก่านะครับนะนี่ ดูพี่ๆดูเก่านะครับนะลูกอม น่าจะเรียกว่าลูกอมนะพี่ๆนะดูครับ ลูกอมเมฆพัดนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะอ้าวโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะ องค์ต่อมาครับเป็น ลูกอมหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะพี่ๆนะองค์นี้ได้มา2 เม็ดนะครับนะ เนี่ยเขาเรียกว่าลูกอม พญาช้างสารนะครับนะนี่ เนี่ยพี่ๆดู เนี่ยลูกอมหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะพี่ๆนะเนี่ยฮะ ดูฮะ นี่ฮะ เนี่ย เนี่ยลูกอมหลวงปู่ดิ่งวัดบางวัวนะครับนะ เนี่ย ก็มีอยู่ใน เนี่ย2 เม็ดนะครับนะ2 ลูกแล้วกัน อาจจะเรียกผิดขออภัยพี่ๆนะ เนี่ยลูกแรกนะครับนะอีกลูกหนึ่งนะครับนะ ลูกอมหลวงปู่ดิ่งวัดบางวัวนะพี่ๆนะ เขาน่าจะเรียกว่าลูกอมพญาช้างสาร พญาคชสารอะไรนี่แหละพี่ๆนะ ถ้าเรียกผิดขออภัยพี่ๆสายตรงด้วยนะพี่ๆนะเนี่ยฮะ ลูกอมหลวงปู่ดิ่งวัดบางวัววัดบางวัว เนี่ยฮะ พี่ๆดู นะครับ นี่ฮะ จะแยกก็ได้ จะ ยกก็ได้นะพี่ๆนะชุดนี้นะครับนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะ วันนี้ก็มีมานำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้แล้วกันนะครับนะชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักทายสอบถามราคามานะครับนะเหมือนเดิมฮะราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนะก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมนะครับนะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจที่ขาดไม่ได้ก็บรรดาพี่ๆ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนเป็นแรงใจด้วยดีเสมอมานะครับนะก็ผม watraachsiih ก็ขออนุญาต กราบลาไปก่อนและกราบขอบคุณอย่างสูงในมิตรไมตรีและก็ เขาเรียกว่าช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจนะครับนะ ให้ผมมีทุนได้เรียกว่า เช่าองค์ใหม่นะมานำเสนอพี่ๆนะครับนะก็เพราะว่าถ้าเขาเรียกว่าออกนำมาแล้วออกไม่ได้ผมก็ไม่มีทุนที่ว่าจะไปเดินเช่าองค์ใหม่มานำเสนอพี่ๆนะ ก็อาจจะฝืดเครื่องหน่อยนะครับแต่ถ้าขายดีหน่อยก็พอจะมีกำลังได้มาทำในสิ่งที่รักเรื่อยๆนะครับนะวันนี้ผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ